พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียและภริยาและพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงรับพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียและนางลินดาเฮอร์ลีย์ภริยา และพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำในโอกาสที่เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Yeah, it's been decorated by the
ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานขันน้ำพร้อมพานรองถมตะทองลายพุดตานใบเทศมีพระปรมาภิไธยวปรประดับเพชร บรรจุในกล่องผ้าไหมลายลูกแก้วสีครีมแก่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และพระราชทานตลับทรงรีถมตะทองลายพุดตานใบเทศมีพระนามาภิไธยสอทอประดับเพชร บรรจุในกล่องไม้ปิดทองคำเปลวเขียนลายนางในวรรณคดีแก่ภริยาผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพร่างด้วยหมึกรูปอาคารต่างๆในวิทยาลัยการทหารดันทรูนเครือรัฐออสเตรเลียแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่างหูมุกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในอดีตเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประจำรัฐนิวเซาท์เวลส์และผู้บัญชาการทหารสูงสุดเครือรัฐออสเตรเลียมาก่อนและเคยเป็นพระสหายร่วมชั้นเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวิทยาลัยการทหารดันทรูนเครือรัฐออสเตรเลีย เครือรัฐออสเตรเลียมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐเป็นประเทศในเครือจักรภพของสหราชอาณาจักร มีพระประมุขแห่งรัฐคือสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ และมี ผู้สำเร็จราชการทำหน้าที่เป็นผู้แทนพระประมุขใน
Secretary to the Government, Her Excellency Miss Angela Jane McDonald,
ออสเตรเลีย การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็น
Ambassador of the Commonwealth of Australia to the Kingdom of His Excellency General หญิงจิตรวดี
ทางการ ระหว่างประเทศไทย และเครือรัฐ ออสเตรเลีย เริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
Excellency Mister เศรษฐาทวีสิน and Missus พักพิไล
และได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวาระครบ เจ็ดสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า โดยทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอย่างราบรื่นและใกล้ชิดเสมอมา นับตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า และเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเข้ารับการศึกษาวิชาการทหาร ในระดับเตรียมทหาร ณ คิงส์สคูล เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลีย จากนั้นทรงเข้ารับการศึกษาวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาทรงได้รับสัญญาบัตรยศเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นจวบจนปัจจุบัน ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย ครอบคลุมด้านต่างๆ ทั้งในด้านการเมือง ความมั่นคง และเศรษฐกิจ รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม การศึกษา การสาธารณสุข การเกษตร สิ่งแวดล้อม และการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ